สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่รีเซิร์ชนะคะ เมื่อคืนก็นอนหลับสบายดีค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็ เจอปัญหาอีกแล้ว โอ้ย เจอปัญหาทุกวันเลยค่ะ วันนี้ก็คือแบบน้ำนะคะ ที่เครื่องทำความร้อนไม่ติดอีกแล้วค่ะ ก็เลย เดี๋ยวจะรอดูค่ะว่าวันนี้จะ <laughs> ไปตรงไหนอีกนะ เดี๋ยววันนี้ป้าจะทำข้าวต้มก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะทำข้าวต้มทานค่ะ ข้าวต้มหมูนะ ตอนเช้า ก็มีข้าวเหลือเมื่อวานที่เราทำผัดกะเพราไว้อะนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะทำข้าวต้มละค่ะ มีหมูนี่เปิ้ลก็เอาหมูนะคะมา มีหมูสับมาค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ เหมือนกับรอบนี้นะคะ มาเที่ยวเนี่ยเป็นการแบบลองรถจริงๆนะ ลองดูว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันจะใช้งานได้แบบเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ย คือเป็นการลองจริงๆเลยอะ เพราะว่าทุกอย่างนี่คือ มันเหมือนกับว่ามันเป็นรถเก่าที่ไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็ต้องมาลองดูว่าตรงนี้จะเป็นยังไง ตรงนี้มันจะใช้ได้ไหมอะไรแบบเนี้ย ซึ่ง <laughs> รถเก่าเนาะ แล้วรถบ้านเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยาก เพราะว่าทุกอย่างมันจะต้องแบบระบบมันจะต้องแบบควบคู่กันไปหมดเลยอะ ใครซื้อรถบ้านนะ ดูคลิปนี้ไว้นะคะ ว่าแบบว่าไม่ใช่ว่าแบบว่าคุณจะซื้อรถบ้านแล้วแบบมันจะได้ บางคนก็โชคดีนะ แต่ว่าเราอาจจะไม่โชคดีนะ แต่ถามว่าในสิ่งที่เขาแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะนะคะ มันก็แบบดีหมดทุกอย่างแล้วนะ แต่ว่าเราก็ค่อยๆดูไปละค่ะ ว่าอะไรที่มันยังไม่ดีเราก็ต้องแก้ไขอะเนาะ ตอนนี้คือเราไม่สามารถใช้น้ำร้อนได้เลยอะนะคะ เราก็จะมีแต่น้ำเย็น วันนี้นะจริงๆแล้วจะบอกว่าตื่นมานะ ก็หนาวเลยนะ แล้วก็แบบเฮ้ยหนาวแล้วทำยังไงอะ เพราะว่าไอ้ตัวที่มันทำความร้อนเนี่ยมันทำความร้อนในรถด้วยใช่ไหมคะ มันก็ไม่ร้อนถูกป่ะ แล้วอากาศมันก็เย็น มันก็หนาวอะไรเงี้ย แต่เผอิญว่าคุณป๊าเนี่ยมีเครื่องไอ้ตัวที่มันเป็นตัวเครื่องทำความร้อนอะนะคะ เอามาด้วย เดี๋ยวเปิ้ลจะพาไปดูว่ามันเป็นอะไร เนี่ยค่ะ เจ้าตัวเนี้ยค่ะ คือตัวเครื่องทำความร้อนที่เราเอามาต่างหากอะนะคะ ตัวนี้ช่วยได้เลยค่ะวันนี้ทำให้แบบว่าในรถมันอุ่นขึ้นน่ะนะคะ ก็ยังดีที่เอามานะคะ
Nå begynner det å bli sommeren inni her.
<laughs> Kanskje bare sengenนะ
Jeg må ta med jakka.
<laughs> สวัสดีจ้าทุกคนไหมป๊าป๊า <laughs>
สวัสดีจ้าทุกคนป้าป้า
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีตอนเช้า
สบายสบาย
สบายสบาย
นอนหลับสบายไหมคะ
นอนหลับสบายไหมครับ
<laughs> ยายสเปิดได้
ครับครับ
<laughs> เดี๋ยวตอนนี้เปิ้ลจะเอาขึ้นช่ายนะคะ ตัดไปเลย ตัดใส่ลงไปเลยค่ะ มันล้างมาแล้วนะเนี่ย เรียบร้อย สะอาดเรียบร้อยเลยค่ะ หอมมากค่ะ ข้าวต้มครั้งแรกในรถบ้านนะคะ
Så da tøffer vi pent og pyntelig videre nedover. Men vi har ikke starta ennå, da, så kan det jo være noe mer.
Det kan hende det. Nei.
Mm.
Men vi har ikke mage.
Nei.
Men jeg tror at den er, vil du ha litt drikke? Har du saft eller?
Jeg har saftflaska mi her.
มาค่ะทุกคน มาทานข้าวด้วยกัน อาหารเช้าข้าวต้มหมูค่ะ <laughs> Vi kan ta den her. En gang til.
Ja, litt
Suppe.
sånn, ja.
ข้าวต้ม <laughs> ข้าวต้ม med bobil.
Mm.
อร่อยไหมคะ
Det er thaivogn dette jo, tror jeg.
<laughs> ป๋าบอกว่ารถคันนี้ไม่ใช่รถนอร์เวย์แล้วกลายเป็นรถไทยไปแล้ว <laughs> มีแต่อาหารไทย อร่อย
Mhm.
ในเรื่องของการล้างจานนะคะ เปิ้ลก็ ทำง่ายๆล่ะค่ะ ก็คือเราล้างจานโดยใช้น้ำร้อนนะคะ แล้วก็ เหมือนกับเมื่อวานที่ล้าง แต่เมื่อวานเราล้างข้างนอกนะคะ ตอนนี้เปิ้ลจะลองล้างข้างในดู เพราะว่าจานมันมีไม่เยอะ ตอนนี้เปิ้ลจะเติมน้ำร้อนลงไปนะคะ แล้วก็ล้างในนี้เลยค่ะ คืออย่างน้ำก๊อกอะนะคะ ในเนี้ยเราก็ใช้ได้ เราใช้ล้างจานได้เลยค่ะ แต่ว่า เวลาที่เราอยู่ไอตัวน้ำก๊อกอันเนี้ยนะคะ ที่พอเราใช้เสร็จเนี่ย มันจะลงไปอยู่ในถังใช่ไหมคะ ถังที่เมื่อวานน่ะที่เปิ้ลให้ดูเห็นไหมคะ ตอนที่เราเปิดน้ำทิ้งออกอะค่ะ มันจะไปอยู่ในถังนั้น ซึ่งในถังนั้นน่ะ มันก็เหมือนกับมีขนาดจำกัดใช่ไหมคะ เราก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่าตรงไหนที่เราสามารถที่จะล้างแล้วเอาไปทิ้งข้างนอกได้ เราก็ประหยัดน้ำทิ้งที่อยู่ในถังอะค่ะ เพื่อไม่ให้มันเต็มเร็ว นี่แหละค่ะ ก็เป็นเทคนิคนะคะที่ว่าเราจะทำยังไงที่แบบว่าเราจะสะดวกอะนะคะ พูดถึงอะ แล้วน้ำเนี่ยเวลาที่เปิ้ลล้างเนี่ยเปิ้ลก็ใช้น้ำอุ่นล้างนะคะ มันก็จะช่วยขจัดในเรื่องของไขมันหรืออะไรไปได้เยอะเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลก็จะเอาน้ำนี่ไปทิ้งข้างนอกนะคะ พอดีตรงที่เปิ้ลจอดรถอ่ะมันมีไอตัวท่อระบายน้ำที่เป็นท่อน้ำทิ้งพอดีอะนะคะ ก็เลยสบายหน่อย และนี่นะคะก็คือตัว ถังน้ำนะคะที่เราเติมลงไปอะค่ะ นะคะ เนี่ยก็คือจริงๆแล้วเราสามารถจะเติมข้างนอกได้อะค่ะ แต่ว่าวันนี้คุณป้าบอกว่า เรามีถังน้ำก็คือมาเติมไว้เลยค่ะ เพราะว่ามันเติมไม่เยอะ เราก็มาเติมในนี้ได้เลยค่ะ
<laughs> Nå
พอดีเลย
Du, det er bra.
ตอนนี้ได้เวลาอาบน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะไปต่อแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเส้นทางที่เราจะไปต่อเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลขอตัวอาบน้ำก่อนนะคะ วันนี้เราจะเดินทางไปที่เมืองคริสเตนสันนะคะ จากรีเซิร์ฟไปคริสเตนสันก็จะประมาณ 112.7 กิโลเมตรค่ะ ใช้เวลา 1 ชั่วโมง 30 นาทีนะคะ แล้วก็มีค่าทางด่วน 35 โครนค่ะ
Baby, put our pictures on the shelf. Swore I'm over you, oh well, it's not that easy. Waking up in this place all alone, staying up night and day on the phone. 'Cause I can't help myself. I need me to be whole again.
Thought you were the piece missing from left. You're not the one, no, no. You're not the one, no, no, no. I'm moving on, admitting we're done. That's what you got me thinking lately, lately. What you got me thinking? What you got me thinking? What you got me thinking? Lately, I've been trying to fix the mess, get myself up out of bed, but I'm feeling empty. Maybe I need to try something else, get you out of my head. You can't save me. Waking up in this place all alone, staying up night and day on the phone. You're not the one, no, no. You're not the one, no, no, no. I'm moving on, admitting we're done. That's what you got me thinking lately, lately. It's been harder for me now. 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 But I'll get through it somehow. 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 You're not the one, no, no. You're not the one, no, no, no. I'm moving on, admitting we're done. That's what you got me thinking lately. You're not the one, no, no. You're not the one, no, no, no. I'm moving on, admitting we're done. That's what you got me thinking lately, lately. What you got me thinking? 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 What you got me thinking?
และที่เรายกมือทักทายกันอยู่ตอนนี้นะคะ คือเราทักทายกับคนขับรถบ้านฝั่งตรงข้ามนะคะ เวลาที่มีรถสวนกันเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะทักทายกันนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดูน่ารักไปอีกแบบนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะแวะเติมน้ำมันกันนะคะ ไปลุ้นด้วยกันค่ะว่าเราจะเติมน้ำมันเท่าไหร่นะคะวันนี้ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะแวะเข้าไปชมศูนย์รถบ้านนะคะ ดูข้างๆรถบ้านเยอะมากใหม่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ก็เลย อยากจะแวะเข้าไปดูละค่ะว่าข้างในเขามีอะไรบ้างนะคะเผื่อจะมีอะไรอุปกรณ์อะไรเล็กๆน้อยๆที่เอาไว้ใช้ในรถบ้านนะคะ ติดไม้ติดมือกลับมาบ้างค่ะ วันนี้เปิ้ลก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้านะคะไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยค่ะ เพราะว่าคลิปหน้าเนี่ยเปิ้ลจะพาไปเที่ยวลินเดสเนสค่ะ เป็นสถานที่ที่สวยมากทุกคน และนี่ก็คือรูปนะคะ ที่เปิ้ลได้ถ่ายไว้ที่ลินเดสเนสนะคะ รอชมคลิปหน้านะทุกคน แล้วจะบอกว่าสวยงามจริงๆค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามชมกันนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฮาเด